ทีมชาติไทยเวลามันแพ้เนี่ยอะไรมันก็ไม่ดีไปหมดนะครับล่าสุดมาโน่ โพลกิ้ง head coach ของทัพช้างศึกก็เกิดอาการตะบะแตกครับหลังจากที่โพสต์ข้อความยาวแจ้งถึงเหตุผลในการจัดแท็กติกในเกมแพ้มาเลเซียพร้อมกับส่งคำถามถึงแฟนฟุตบอลชาวไทยว่าการแพ้นัดนี้ถึงกับให้เขาลาออกเชียวหรือขณะที่แฟนบอลที่จังหวัดเชียงใหม่ครับแห่ขายตั๋วทีมชาติไทยในรอบชิงชนะเลิศเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เข้าชิงอันดับ 3 กับตรินิแดดแอนด์โตเบโกเท่านั้นส่วนผล MRI ของเจชนาธิปออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคุยแปปเรื่องบอล EP นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเรื่องแรกที่เราจะไปติดตามกันนะครับก็เป็นเรื่องราวร้อนๆแรงๆนะครับของมาโน่ โพลกิ้งครับ head coach ของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความใน Instagram ส่วนตัวนะครับถึงการจัดทัพนะครับแล้วก็แท็กติกต่างๆที่เขาใช้ในเกมที่ทัพช้างศึกลงสนามเกมแรกในศึกบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพแล้วก็แพ้จุดโทษให้กับมาเลเซียจนชวดเข้าชิงฟุตบอลทัวร์นาเมนต์นี้ไปอย่างน่าเสียดายนะครับโดยมาโน่บอกว่าเขาขออธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในฐานะโค้ชครับจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆโดยทางมาโน่มีแผนที่ชัดเจนสำหรับเกมนี้ก็คืออยากจะเล่นเกมบิวอัพจากแดนหลังนะครับอยากจะคุมเกมเอาไว้ให้ได้อยากจะเป็นทีมที่ครองบอลและสร้างโอกาสแล้วก็ทางมาโน่เชื่อว่านักเตะของเรามีคุณภาพที่จะทำมันได้แบบนั้นเพราะว่ามีนักเตะที่ครองบอลได้ดีอย่างวีรเทพป้อมพันธ์หรือว่าธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับที่ทำผลงานได้ดีในเกมกับซูรินามในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเกมนี้ครับมาเลเซียบีบ pressing สูงมากเลยนะครับแล้วก็เราไม่สามารถที่จะเซตบอลในแบบที่เราต้องการได้เราเสียชนาธิปไปตั้งแต่นาทีที่ 12 นะครับจนต้องส่งสุบัญญาลงไปแทนซึ่งการเลือกสุบัญญาเนี่ยมันมีอยู่2ทางเลือกนะครับว่าจะส่งสุบัญญาหรือว่าจักรพันธ์ลงไปเล่นในการเลือกสุบัญญาเนี่ยเขาคิดว่าทางสุบัญญามีเกมที่ดีแต่ก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าจักรพันธ์ลงเล่นให้กับราชบุรี FC ในช่วง 6 เกมที่ผ่านมาไม่มีเกมที่ดีหรือ <laughs> ก็เป็นเรื่องของความคิดเห็นนะครับของโค้ชอาจจะมีมุมมองแตกต่างกันกับแฟนฟุตบอลนะครับในช่วงพักครึ่งนะครับทางทีมชาติไทยก็มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นถึง3คนพยายามเล่นบอลทางลึกมากขึ้นนะครับแล้วก็ส่งกองหน้าลงไป2คนนะครับก่อนหน้านี้ก็คือมีอาร์มสุภชัยใจเด็ดแล้วก็เพิ่มแบงค์สุพนัทเหมือนตาลงไปด้วยนะครับทีมชาติไทยกลับสู่เกมแล้วก็สร้างสรรค์โอกาสพร้อมกับตีเสมอแล้วก็ไปแพ้จุดโทษนะครับโอ้โหกว่าจะตีเสมอได้ก็ต้องบอกว่ามีโชคช่วยนะครับต้องรอจนถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายเลยนะครับแล้วยังไงครับมาโน่มีน้ำโหแล้วนะครับคุณอยากให้ผมลาออกหรือยอมแพ้นี่เป็นคำที่เขาเม้นมานะครับโดยลืมเกมก่อนหน้านี้ที่เราเคยเล่นดีมาทั้งหมดเลยหรือนี่ก็เป็นคำถามที่มาโน่พยายามที่จะถามแฟนบอลนะครับว่าลืมชัยชนะที่สวยงามแล้วก็ ชัยชนะอันหอมหวานในอดีตแล้วหรือเพียงแค่เราพลาดแค่ 45 นาทีแค่นั้นมันเป็นเกมฟุตบอลที่เกิดขึ้นได้เท่านั้นนะครับส่วนในเรื่องของกฤษดากาแมนเป็นนักเตะที่สำคัญในชุด AFF Suzuki ครับการที่ทางมาโน่ใช้ทางกฤษดากาแมนไปเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเนี่ยโอเคเขาก็รู้นะครับว่าเขาเล่นกองกลางกับชลบุรี FC ได้ดีแต่ว่าเรามีกองกลางเยอะมากมาโน่จึงต้องการให้กฤษดาเล่นในกองหลังนะครับซึ่งเขาก็จับคู่กับพรรษาได้ดีเลยทีเดียวนะครับในมุมมองของมาโน่ในฐานะโค้ชเขาก็รักงานของเขานะครับแล้วก็ทุ่มเทเต็มร้อยทางมาโน่เองก็หวังว่าจะเจอแฟนบอลในเกมตรินิแดดแอนด์โตเบโกในวันอาทิตย์นี้นะครับรอบชิงอันดับ 3 ก็เป็นมุมมองของมาโน่นะครับที่ออกมาชี้แจงให้กับแฟนฟุตบอลได้ทราบแต่ว่ามันก็มีบางจุดที่ค่อนข้างที่จะย้อนแย้งนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดทัพในแดนกลางอย่างวีเทพป้อมพันธ์หรือว่าธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับอย่างที่ทางมาโน่บอกว่าเขาทำได้ดีในเกมกับซูรินามแต่ว่ามันก็หลายเดือนแล้วนะครับฟอร์มการเล่นของวีเทพอาจจะ drop ลงไปนะครับหรือว่าธิติพันธ์เองนะครับแม้จะทำผลงานได้ดีกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดแต่ว่าการที่มาโน่ส่งนักเตะทั้งสองคนลงพร้อมกันโดยไม่ได้ระบุแนวทางการเล่นให้ชัดเจนหรือว่าบอกไปแล้วนักเตะอาจจะไม่เข้าใจเองนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องภายในทีมเนี่ยพอทั้งคู่ไปเล่นด้วยกันแล้วฟอร์มการเล่นของทั้งคู่ก็ต่างคนต่างเล่นเลยนะครับไม่มีทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมให้เห็นแล้วก็จ่ายบอลเสียหลายต่อหลายครั้งมันก็กลายเป็นว่าฟอร์มการเล่นที่ดีกับซูรินามกับฟอร์มการเล่นในปัจจุบันเนี่ยมันสวนทางกันนะครับมาโน่ โพลกิ้งกลับไม่เลือกนักเตะที่ทำผลงานได้ดีอย่างกฤษดากาแมนโอเคอาจเข้าใจได้เพราะว่าเขาก็เล่นได้ทั้งกองหลังแล้วก็กองกลางถ้ากองกลางมันเยอะนะครับก็ควรที่จะเอานักเตะที่เล่นได้ดีในตำแหน่งนั้นๆจักรพันธ์นะครับก็ทำผลงานได้ดีก็ควรที่ออกสตาร์ทก่อนเวเทพหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นทางพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลเองโอเคฟอร์มอาจจะ drop ลงไปแต่ว่าเขาก็ยังเป็น key man แล้วก็เล่นในตำแหน่งตัวตัดเกมได้ดีกว่าหรือว่าจะถอยวีเทพป้อมพันธ์ลงมาเล่นเป็นตัวต่ำเหมือนกับที่เล่นให้กับเมืองทองก็สามารถทำได้ตรงนี้มันก็เป็นแท็กติกที่ผิดพลาดของมาโน่ โพลกิ้งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่มาโน่ โพลกิ้งก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาเองก็ประเมินคุณภาพของมาเลเซียต่ำแล้วก็ประมาทจนเกินไปนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของมาโน่ โพลกิ้งนะครับส่วนมาโน่ โพลกิ้งที่ผมอยากจะพูดนิดนึงเนี่ยผมก็พูดมาหลายคลิปแล้วนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยผมมองว่าแผนงานของสมาคมเองก็ผิดพลาดในการเลือกมาโน่ โพลกิ้งทำไมผมถึงพูดแบบนี้นะครับเดิมทีเนี่ยหลายคนคงทราบดีว่าการแต่งตั้งมาโน่ โพลกิ้งมันเกิดในช่วงเวลาที่ฉุกละหุกนะครับเพราะว่าในช่วงนั้นมันก็เกิดการระบาดของไวรัสโควิด -19 การที่จะเลือกโค้ชต่างๆเข้ามาคุมทีมเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะลำบากในการที่จะหาโค้ชนะครับเขาก็เลยเลือกที่จะเอามาโน่ โพลกิ้งมาแก้ไขสถานการณ์ระยะสั้นนะครับโดยคุมทีมในศึกบอล AFF Suzuki ครับสุดท้ายมาโน่ก็พาทีมคว้าแชมป์แต่แปลกตรงที่พอมาโน่พาทีมคว้าแชมป์แล้วทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเองรวมไปถึงมาดามแป้งเองก็ตามนะครับกลับไม่ได้มองแผนระยะยาวในการสร้างทีมชาติไทยไปเล่นในฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายหรือฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับยังเชื่อมั่น ในมาโน่ โพลกิ้งในการทำทีมอยู่ตรงนี้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยรวมไปถึงมาดามแป้งในฐานะผู้จัดการทีมเองก็ต้องยอมรับในผลงานตรงนี้นะครับเพราะว่ามาโน่เป็นโค้ชแล้วก็เป็นกุนซือที่แสดงให้เห็นแล้วว่าไม่มีความเหมาะสมในการคุมทีมชาติไทยในระยะยาวเพราะว่าผลงานในการคุมทีมกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาไม่มีศักยภาพแบบนั้นขณะที่กุนซือที่มีคุณภาพสูงที่ผ่านมาที่เคยคุมทีมชาติไทยเองก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าอาจจะไม่ถูกจริตกับนักเตะแล้วก็ทีมชาติไทยตรงเนี้ยมันก็กลายเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะครับที่จะหากุนซือที่มีความเหมาะสมมาคุมทีมชาติไทยตรงนี้มันกลายเป็นโจทย์ยากมากๆนะครับที่จะหาจุดกึ่งกลางให้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องมีการเลือกแล้วก็คัดสรรแล้วก็มีการพูดคุยแผนงานอย่างละเอียดนะครับแล้วก็มีการให้โค้ชที่ส่งโปรไฟล์เหล่านั้นนะครับมาคุยแผนงานนะครับแล้วก็มาเสนอไอเดียนะครับว่ามีแผนงานอย่างไรในการพาทีมชาติไทยก้าวผ่านอาเซียนแล้วก็ยกระดับของทีมขึ้นมาให้ได้นะครับตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งไปพูดถึงฟุตบอลโลกเลยนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ทีมชาติไทยต้องยกระดับของทีมขึ้นมาก่อนนะครับเพราะว่าหลายๆชาติเนี่ยเริ่มเซตระบบแล้วก็เล่นอย่างเป็นระบบกันมากขึ้นแล้วก็ไม่ได้หมูแล้วนะครับสำหรับอาเซียนเพราะว่าแต่ละทีมก็มีนักเตะฝีเท้าดีแล้วก็โอนสัญชาติมาช่วยทีมเยอะเหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญครับตรงนี้ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับตราบใดที่นักเตะไทยต่อให้เก่งขนาดไหนนะครับหากระบบการเล่นไม่มีระบบไม่มีทรงก็เชื่อว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในฟุตบอลสมัยใหม่เกิดขึ้นยากมากๆเลยครับล่าสุดนะครับทางมาโน่ โพลกิ้งก็ได้ออกมาแถลงข่าวถึงการโพสต์ข้อความเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผ่านการแถลงข่าวก่อนเกมที่ทีมชาติไทยจะลงสนามเจอกับตรินิแดด แอนด์ โตเบโกโดยมาโน่ โพลกิ้งนะครับก็บอกว่าส่วนในเรื่องของโซเชียลมีเดียจริงๆแล้วไม่มีอะไรมากนะครับแค่ต้องการอธิบายสาเหตุของการแข่งขันว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วมาโน่เข้าใจดีว่าแฟนบอลผิดหวังและตัวเองและนักเตะเองก็ผิดหวังเช่นเดียวกันนะครับแฟนบอลทุกคนมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ทีมได้เมื่อแพ้แต่เขาเองครับแค่อยากอธิบายว่าการตัดสินใจต่างๆที่เกิดขึ้นในเกมถ้าแฟนบอลวิจารณ์เรื่องเกมการเล่นตัวเขาเองไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่หากว่าล้ำเส้นไปพูดถึงสิ่งที่ไม่เป็นความจริงเช่นเรื่องของการเข้าแคมป์นักเตะไม่มีระเบียบวินัยทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องอันนี้ดูไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่นะครับก็อยากจะออกมาปกป้องทีมนะครับนี่ก็เป็นมุมมองของมาโน่ โพลกิ้งนะครับที่ออกมาชี้แจงสาเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาครับส่วนเรื่องของตั๋วเข้าชมนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ศรัทธาของแฟนฟุตบอลไทยก็ลดถอยลงไปนะครับหลังจากที่ทีมชาติไทยแพ้กับมาเลเซียในเกมล่าสุดในการดวลจุดโทษล่าสุดก็มีการรายงานนะครับหลังจากที่เพจอบจ.เชียงใหม่ได้มีประกาศขายตั๋วเข้าชมเกมนัดชิงอันดับ3แล้วก็นัดชิงชนะเลิศออกมาอีก 2,000 ใบนะครับล่าสุดก็ได้มีแฟนบอลหลายคนนะครับแห่แสดงคอมเมนต์ประกาศขายตั๋วในวันดังกล่าวออกมาอย่างมากมายนะครับจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้เกมในวันอาทิตย์นี้ มีคนดูไม่เต็มสนามนะครับก็ต้องมารอดูสถานการณ์ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนอกจากศรัทธาแฟนบอลที่ลดลงไปแล้วสภาพอากาศในช่วงหลังก็มีฝนตกลงมาด้วยนะครับก็อาจจะทำให้แฟนฟุตบอลไม่อยากเข้าไปชมเกมในเกมนัดนี้นะครับส่วนเรื่องสุดท้ายที่เราจะมาอัปเดตกันนะครับก็เป็นเรื่องของเจชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับล่าสุดก็มีการเช็คแล้วก็มีการตรวจอย่างละเอียดผล MRI ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีการระบุว่าเจชนาธิป สรงกระสินธ์เนี่ยต้องพักรักษาการบาดเจ็บบริเวณโคนขาหนีบประมาณ 3 สัปดาห์นะครับหลังจากที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมที่แพ้มาเลเซียซึ่งจะทำให้ทีมชาติไทยไม่สามารถใช้งานเจชนาธิปในเกมรอบชิงอันดับ 3 กับตรินิแดดแอนด์โตเบโกแน่นอนนะครับแล้วก็น่าจะพลาดลงสนามในเกมเจลีกในช่วงที่เหลืออย่างแน่นอนนะครับก็น่าเสียดายนะครับสำหรับเจ้าเจชนาธิป สรงกระสินธ์การบาดเจ็บครั้งนี้สะเทือนไปถึงการสู้แย่งตำแหน่งตัวจริงของเขาในทีมคาวาซากิฟรอนตาเร่อีกด้วยครับ